เดี๋ยวมาดูนี้ดีกว่า อันนี้คือเรื่องของเมื่อวานเหรอ เรื่องเล่าหลังงาน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับงานนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับงานนี้ใช่ไหม ใช่ กลายเป็นผมก็ไม่รู้ไปด้วยจนวันสุดท้าย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอ๊ะ ผมก็ไปงาน มันเกิดอะไรขึ้น ที่คุยกันในที่ประชุมกันสิ่งที่ต้องเตรียมกับสิ่งที่ต้องเตรียมหายไปไหน อ๋อ คือผู้ใช้ Facebook ท่านนี้เขาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ร่วมจัดงานเหรอ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับคนที่เข้าร่วมงานปะเขาน่าจะพูดถึงคนที่จัดงานเหรอ ใช่ไหม เขาพูดเชิงว่ามีการเตรียมงานกันก่อน มีการประชุมกันก่อนอะเอาใหม่ผมอ่านใหม่ ตะกี้ผมยังงงๆ context เรื่องเล่าหลังงาน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สำหรับงานนี้ใช่ไหม ใช่ กลายเป็นผมก็ไม่รู้ไปด้วยจนวินาทีสุดท้าย ที่คุยกันในที่ประชุมกับสิ่งที่ต้องเตรียมหายไปไหนทำไมได้ไม่ครบทุกคน ของผมไม่เท่าไหร่ ทีมไอดอลได้ไม่ครบ และช่างภาพม้าสนามผมไม่ได้ จนต้องลงไปถ่ายเอาขอบสนาม ผมเคยพูดว่าผมเคยเจอ extra เคยคุยด้วย และเคยได้เจอ super extra ของวงการแข่งม้า และเขาพูดกับผมไว้ว่า พวกมึงจะทำได้สักแค่ไหนวะ คนมาดูม้าแข่ง หรือมาดูแต่งานพวกมึง และใช่ครับ มันยังเป็นแบบที่ท่าน super extra พูด เขาสนใจม้าจริงกันกี่คน รู้จักชื่อม้าไทยเด็ดๆกี่ตัว สนามได้อะไร คนมางานได้อะไร หรือแค่อย่ามาคุยแค่ในวงการคุณบนพื้นที่ใหม่แห่งนี้ เอาง่ายๆ บัตร media ใบหนึ่งที่ผมขอไว้ ถ้าเติมจุดๆๆคุณก็รู้ว่าผมออกบัตรนี้ให้ใคร คุณจะไม่กล้าทำแบบนี้ บัตร media ที่ว่าวันเสาร์ผมไปรับ ปรากฏว่า organize เขาเอาไปจัดการหมดแล้ว แบบไหน แล้วชื่อฝั่งผมหายไปไหน เกิดบังเอิญ extra ท่านนั้นมารับบัตรหรือรับคำเชิญของผม มันจะได้หงายเงิบกันไหมล่ะครับ เรียกว่าโชคดีที่เขาให้สิทธิ์ทีมผมไปรับงานแทน เรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิด หากไปลั่นใส่คนใหญ่คนโต ผมพูดได้เลยว่าอาจจะไม่มีให้จัดอีก ใดๆวันนั้นผมก็อยู่บูธม้าไทยตามปกติ ของทีมงานเก่าคนดีคนเดิม รู้จักกันทั้งนั้น มีคนทำตารางอัปเดตงานให้อย่างดี ก็คุยกันบ้างนะ ไม่ใช่เงียบกับคนที่ทำงานด้วยแบบนี้ ฝากไว้ให้รู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องล้อกันเล่นด้วย วงการนี้มีมืดครับ บอกไว้ก่อน ขอความเห็นแล้วครับ ความเห็นก็คือผมไม่เข้าใจอ่านจบแล้วไม่เข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร คือผมไม่ใช่วงในไง ผมเดาว่าถ้าเป็นคนวงในอ่านแล้วน่าจะเข้าใจ เพราะว่าเขาพิมพ์แบบใช้คำว่าอะไรเขาพิมพ์แบบมันต้องเป็นคนที่เข้าใจความเป็นไปข้างในส่วนหนึ่งอ่ะ มันถึงจะพอเข้าใจว่าเขาจะสื่ออะไรบ้างแล้วผมไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็เลยไม่ค่อยรู้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับกระบวนการการจัดงานแหละครับ เพราะว่าคือส่วนหนึ่งถ้าพูดถึงในมุมของคนที่ไปร่วมงานอะนะ เมื่อวาน กระบวนการการจัดงานมันก็อาจจะ ค่อนข้างไม่ใช้คำว่าอะไรไม่เป๊ะแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะถ้าเขาจะพูดแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องแย่อะไรร้ายแรงนะจากความรู้สึกของผมมันอาจจะมีเรื่องที่ว่าตารางมาไม่ตรงก็มีการคลาดเคลื่อนไปบ้างผมว่านี่ก็เป็นเรื่องปกติพอเข้าใจได้งวดหน้าก็พัฒนาให้ดีกว่านี้ได้ครับเอาตรงๆวงการม้าไทยก็ได้อานิสงส์ของเกมม้าแล้วก็ได้คนเข้าสนามเพิ่มไม่ดีเหรอวะแล้วคนก็อยากวัดดวงเล่นๆ100-200ก็เงินเข้าสนามนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่ามันยังไงเขาอาจจะคิดว่ามันก็แค่เศษเงินแล้วมั้งไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ